หาดป่าตองค่ะ โดยเฉพาะในซอยบางลาเนี่ยซึ่งเป็นแหล่งรวมสถานประกอบการร้านอาหารสถานบันเทิงและร้านค้า เปิดให้บริการแล้วทุกร้านนะคะ แต่ว่าเมื่อคืนผู้สื่อข่าวบอกว่ายิ่งคึกคัก มีนักท่องเที่ยวแวะเวียนมารับประทานอาหาร แล้วก็ดื่มเครื่องดื่มถ่ายรูปเช็คอินและสังสรรค์ร่วมกัน ตามร้านมีดนตรีสดมีการเปิดเพลง ส่วนใหญ่ก็เปิดให้ชมถ่ายทอดฟุตบอลโลกนะคะ เมื่อคืนที่ผ่านมา ถือว่าเป็นการแข่งขันการเข้ารอบคัดเลือกเข้ารอบ 8 ทีมสุดท้าย ขณะที่ชายหาดป่าตองถึงแม้ค่ำแล้วก็ยังมีนักท่องเที่ยวมาชมวิวดูบรรยากาศ แสงสีเสียงทะเลยามค่ำคืน ก็ทำให้หาดทรายครั้งนี้กลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งหลังจากว่าซบเซาไปก่อนหน้านี้ แต่ปัญหาที่ตามมาผู้สื่อข่าวบอกว่าก็คือเรื่องของการจราจรค่ะที่จังหวัดภูเก็ตตอนนี้เริ่มกลับมาติดขัดอีกครั้งเช่นเดียวกัน ไปดูอีกหนึ่งที่ที่หาดอ่าวนางจังหวัดกระบี่ ร้านอาหารหลายร้านเอาใจคอบอลค่ะ เปิดการแข่งขันฟุตบอลให้ นักท่องเที่ยวได้ชมเช่นกัน ร้านอาหารหลายแห่งมีลูกค้าเป็นชาวต่างชาติก็เข้ามาใช้บริการมากขึ้น โดยผู้ประกอบการร้านอาหารหลายคนบอกว่าในช่วงการแข่งขันฟุตบอลโลก มีลูกค้าเข้ามาใช้บริการนั่งร้านนานขึ้น โดยเฉพาะช่วงการแข่งขันตอน 4 ทุ่ม คู่ฟุตบอลที่สูสีหลายคนก็เลยอยากออกมาเชียร์ทีมของตัวเองที่ชื่นชอบกันอยู่แล้วค่ะ
อ่า